สวัสดีครับ
สบายดี
สัมฤทธิ์รักต่างวัย
มินตราสาวลาวรักต่างวัย
มาเฮ็ดมาอยู่ในกินคือเก่านะครับข้าวคั่วคือเก่านะครับ
เข้าครัวแล้วเด้ เมื่อกี้เป็นชาวสวนเนาะ
<laughs> เมนูผักคือเก่า
กินผักคือเก่า
มันผักเนี่ยมันเบิ่ง นะครับพี่น้อง ผักมันงามมาก ก็ขนาดเอาเป็นดอกพ่อล้อมแหลมเนาะบ่ทันเป็นดอกเบิดคัก
แม่น
ก็อร่อยเหมือนเดิม มื้อนี้เมนู
เมนู
แกงปลาเนาะ
แก งปลา
ใส่ปลาไว้แล้วนะครับก็รอตั้งแต่ใส่ผักยุบ กินได้เลยสำหรับเช้านี้
ใส่ผักกาด <laughs> ผักกาดเป็นซ้ำเลย
เป็นซ้ำแต่มันยุบมากอะได้น้อยเดียวคือเก่า
<laughs> อืม บ่
แม่น
เอาอันนี้ให้มันยุบก่อนนะสินะ
เนี่ย ปิดฝา
สุกแล้ว นี่เบิ่งมาเบิ่งไหม นี่
ผักยุบเรียบร้อยเอาตักเสิร์ฟได้
แม่น
เนี่ยอาหารของเรา
ปลาตัวหนึ่ง
แกงปลา ใส่ผักกาดแบบเงาๆนี่แหละ <laughs> สูตรมินตาเด้ออย่าตีเพิ่นเด้อ
สูตรไผสูตรมัน
สูตรไผสูตรมัน
สั่นแล้วบ่ต้องเว้าหลาย
มาครับมา
มากินข้าวบัดนี้
จวดน้ำกันเลย นะแกงปลาของเฮาเนาะมากินข้าวน้ำกันครับบาดเนี่ย
แม่น
แกงปลานะครับแกงปลาใส่ผักกาดเฮานี่
แกงปลา สูตรมินตาเนี่ย
นะครับผม
<laughs>
เตรียมไว้นี่ก็แก้วบองนะครับ แก้วบอง
แม่น
นะครับ หามันได้กินแก้วถ้าตัวนี้ แซ่บๆมันก็บ่ต้องยากนะครับ
นัวอยู่แล้วตำแจ่ว
มา จวดกันเลยนะ
ตำบักพริกใส่ ตำเครื่องปรุงอิหยังใส่
กินฮ้อนๆ โอ้ยพี่น้องเอ้ย อยากให้มากินน้ำ เป็นแกง จังซี่มัน เป็น รสชาติบ้านๆ
อืม
รสชาติบ้านๆนี่แหละก็คือถือขิ้งนะครับ
นัวบ่
ใช้ได้ใช้ได้ กินกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ได้ มื้อนี้กินกับข้าวเจ้า
สองมื้อกินข้าวเจ้าหลังจากที่เรากินข้าวเหนียวมาหลายมื้อแล้ว
แก้ว แล้วคู่หอมหวน เนี่ย จั่งซี้ก็ถ้ากินแจ่วกับตัวผักนะครับถ้ากินกับตัวผักถือว่าเป็นกินแจ่วกับดอกผัก
อืม
ซดน้ำใส่เป็นน้ำแกง
เข้มข้นบ่
ใช้ได้ บ้านๆ กินข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ได้ ซื้อปลามาตัวหนึ่งราคา60 บาทปลาตัวเดียว เขาก็เลือกตัวน้อยแหล้วเนาะมันปลาตัวน้อย มันบ่รู้ว่ามันจักขีด <laughs> บ่ได้เบิ่งขีด
รู้แหละเขาว่าส่ำใดก็จ่ายมันโลดบ่ต้องซีเรียสหยัง เนาะ
มันว่า60 บาทว่าซั่น
อืม
60 บาทก็โอเคเพราะว่าเราต้องการมัน เมื่อวานนี้ ซื้อ ตีนหมูนะครับ
80มันได้กินสองคาบ บ่วงอันนี้นะมันตื้นเนาะซดน้ำมันบ่คักเนาะ
เอาแม่ไปเปลี่ยนแม่
<laughs> กินข้าวอยู่ก็ยังร้องอยู่เนาะท้องก็ได้ โอ๊ยมันก็โพด
นึกว่าเว้ากินข้าวอยู่ยังฮ้องอยู่นอนนกเขาบัดว่า มันเป็นแท้ๆมันท้องฮ้อง
มันใจร้อนคักเดะเนาะก็ยังกินอยู่ก็ยังร้องอยู่เนาะ ฟ้าวมาฟ้าวมาเอามาป้อนว่าซี้ติ
โอ้ยเนาะ
อยากกินส้มปลาอันอยู่เทศบาลเขาขายน่ะ
จมปลาโตบ่
อืม เนาะ
เราบ่ได้ไปจักมื้อ3 มื้อ4 มื้อแล้วบ่
โดนแล้ว
เราไปตั้งแต่เราไปซื้ออิหยังฮะ
ซื้อแกนผักสุดท้าย
อ๋อไปซื้อแกนผักมา มื้อนั้นเราตั้งใจไปซื้อแกนผักเนาะ
อืม ฮ้องอีกแล้ว
<laughs>
มันก็โพดอยู่เดะเนาะ
มันก็บ่ทันได้สายเดะล่ะ
อืม
หิวข้าวเมื่อคืนนี่บ่มันหิวตั้งแต่เมื่อคืนแม่นบ่
อืม
อ๋อ
มื้อนี้จะบ่เว้าหลายเด้อพี่น้องท้องมันร้องอยู่เรื่อยเลย
ให้ท้องเว้าแทนติ
ต้องฟ้าวป้อนมัน ต้องฟ้าวป้อนข้าวให้มันอิ่มก่อน
<laughs>
ตอนนี้ก็9 โมงกว่าแล้ว
9 โมงครับ ครึ่งพอดี
เครื่องพอดีบ่
9 โมงครึ่ง เมื่อเช้าก็อยู่กับสวนผัก เข้าสวนนะครับ ก็ได้ เรียกเหงื่อออกมา ก็บ่ได้เฮ็ดซุมื้อดอก วันไหนอยากเฮ็ดก็เฮ็ดนะครับ แล้วการวางแผนว่าเราจะเฮ็ด เพื่อให้มันมีหยังเกิดขึ้น เอาท่อออก เนาะ เอาท่อออกจากอยู่หม้องกลางสวนนะ พากันไง่นะครับ กิ่งไปซอยกัน แล้ว ถังไปเจาะ ตรงที่ว่าเราปิด ก้นท่อออกทุบออกเบิดนะครับ แล้วก็ไปเป็นเฮ็ดเป็นท่อปลูกต้นไม้ หม่องเก่าของทอเฮาจะปลูก นี่ล่ะพวกผักนี่ล่ะ ปลูกพวกผักกาด ผักซุมนี้มันแก่บ่แม่นว่าเฮารอให้มัน แก่กินเบิดแล้วจั่งค่อยปลูกใหม่มันก็ เทื่อจะได้กินต้องรอเวลาอีก อยากกินผักไปซื้อตลาดละบาดนี้ เฮา ช่วงที่เนี่ยมันกำลังวัยโตเต็มที่ ซุ่มหน่อยปลูกแซมขึ้นมาเลย ก็ยังลูกหั่น เด็กน้อย2 ปีต่อลูกหรือ3 ปีต่อลูกกำลังสวย ปีละลูกคือเจ้ามันทีโพด มันเอายาก <laughs> แต่ว่าถ้ามัน ใหญ่แล้วมันก็แล้วเทื่อเดียว
มื้อนี้สิกินแก้แค้นมื้อคืนก่อน
กินแก้แค้นมาเมื่อคืนนี่หิวข้าวบ่ได้กิน พร้อมที่จะกินอยู่เด้ เพราะเพิ่นว่าถ้าหิวน่ะยามกลางคืนมันก็พร้อมที่จะกินเสมอ
อืม
คือยามมื้อคืนนี่ไลฟ์สดจบนะ ไลฟ์สดจบก็ประมาณ4 ทุ่มกว่า4 ทุ่มกว่านี่อาหารยังมี พวกก๋วยเตี๋ยวบะหมี่อิหยังต่างๆนี่ยังมีร้านข้าวต้มยังมี ถ้าเดึกไปกว่านั้นเซเว่นก็ยังมีนะครับหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นง่ายๆมีพวกไส้กรอกข้าวอาหาร ที่สำหรับใส่เวฟนะครับ ซื้อแล้วเวฟกินร้อนๆ
ยังฮ้องอยู่บ่เซาอยู่เนาะกินข้าวจนหมดจาน
มึงดู
<laughs> เออ กินข้าวจนหมดจานยังฮ้องอยู่บ่เซาอยู่โอ๊ย
ท้องก็ได้เนาะ เพราะมัน มีพยาธิติ หึ
พะยาธิอิหยัง
มันญาติกันกินอยู่ในหั่นน่ะ
ขี้กระตือกบ่ บ่มี บ่เคยมี
โอ้ย
บ่กินดิบเด้
เมื่อคืนนี่ข้อยหิวโอ้ยบ่กินยาสุว่า <laughs> ยาสุว่า
คนบ่กินดิบอะ มื้อคืนนี้ปลาเราบ่ได้เอียบอัน
ต้ม ต้มมันแบบจั่งซี้ล่ะ
บ่ถ้าเราเอียบมันก็เข้าเนื้อ มันก็ยังอันนั้นกว่า
ปลาบุกเหยาตัวนี้มันจะเบิดมื้อนี้ล่ะ ปองแปงปองแปง
ได้อีกโทรมาอีกแล้ว บ่แม่นอันคนที่มาทวงรถหั้นบ่ <laughs> ถูกด่าอีกแล้วเนาะคันแม่นเนาะ ฮ้วยก็ยังว่าบ่แม่นบ่แม่น
ว่างแล้วเด้
มันโทรมาอยู่อีก
ขอโทษนะคะคือระบบมัน
แจ้ง
แจ้งอัตโนมัติ เต้าหัวแจ้งอัตโนมัติเจ้าก็ยังมาถามคือเก่าอยู่เว้าความเก่าอยู่ ด่าแล้วนะครับ
อืม
พวก คอลเซ็นเตอร์มันจะมารูปแบบมาเรื่อยๆนะครับ
อืม อืม เจ้ามักหา
มักเบิด กินหางกินหัวกินกลัวตัวตลอด
กินหมดทุกอย่าง
กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว
อืมอิ่มแล้วไหมมึง
เอี่ยมเอิกเลยบัดนี้ นั่นจงมาเป็นมินตาของแท้เนาะ <laughs>
มักอันตีนหมูมื้อวานแกงแซ่บ <laughs> อันนี้ปลาตัวหนึ่ง60
เมื่อเดียวมากินย่างใส่นะครับ ย่างใส่เสี่ยงจี้ย่างข้อ หมู แล้วก็ซอยจุ เรียบร้อย
อิ่มแล้วบัดนี้กินน้ำหลายๆ <laughs> น้ำแกง
เรียบร้อยนะครับอาหารเช้าก็ซ้ำนี้ล่ะนะครับ
มัน
หาแกงอย่างชิ่งดีกัน ทำงานแบบว่า ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต นี่แหละเพื่อจริงนี่แหละเพื่อกินข้าวมื้อละ3เทื่อเนี่ย ว่าจะบ่กินข้าวแลงมันก็หิวอย่างอื่นคือเก่า
หิวมาอย่างอื่น
บ่ได้เอื้อนว่า กินข้าวแต่มันก็หิวคันบ่กินข้าว คันบ่กินข้าวอีหลีมันก็หิวอีกอย่างอื่นอยู่ กินข้าวแล้วยังอันนึงแดงๆว่าเด้ นะครับ เอียงแดงๆ
บ่รู้นำเจ้า <laughs>
<laughs> สูบยาว่าตอนนี้เศร้าสูบยาแล้วนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้นะครับกินข้าว กับมินตาสาวลาวการใช้ชีวิตหนุ่มลาว สาวไทยรักต่างวัยเนาะ อยู่นี่แหละก็แก๊กๆน้ำบ้านน้ำเฮียนนี่แหละนะครับเอา
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
มื้ออื่นมาเจอกันใหม่เนาะสำหรับกินข้าวเว้ากันมื้อนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สบายดี